ฮัลโหลกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาทำห้าอันดับสกุชชี่ที่โหเอ้ย ห้าอันดับสกุชชี่ที่ slow ที่สุดในคอลเลกชันของไอไปดูอันดับที่ห้ากันเลยค่ะ คือปังแผ่น เอ้ย มินิขนมปังฝรั่งเศสนะคะนี่ ก็ slow นิดนึงนะ คืออันนี้ไอมาไอเอามาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ไอขี้เกียจรื้อออกมานะ อันดับที่สี่คือฮาเกา นุ่ม slow มากๆฮากาอันดับที่สามคือ รู้ไหม เต่าค่ะ คือตั้งแต่แบบเอาไปแช่ตู้เย็นอะความ slow ก็เริ่มจะไปแล้วเนาะ อืมก็แบบ กลิ่นขนมปังเริ่มไปแล้วว่ามันเริ่มไม่มีกลิ่นขนมปังแล้ว อันดับที่สอง พวกปังแผ่นที่ถูก พับนะคะ ปังพับเนาะเรียกปังพับ slow มาก อันเล็กๆอย่าประมาทนะคะ slow จริงๆค่ะ slow มาก โอเค slow มากๆไออันเล็กๆเนี่ยก็อย่าประมาทค่ะเพราะมันเป็นแบบของทำเองเนาะมาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วก็คือ ซาลาเปา วี สอง slow มากรออีกสามชาตินะคะ ตั้งแต่ไปแช่ตู้เย็นมันก็เริ่มแบบ เอ่มเริ่มมีเริ่มแบบไม่ slow แล้ว